สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับทางช่องทางสำรองนะครับ ก็ส.เกษตรวันหยุด เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของสภาพอากาศกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำวันนี้จนกระทั่งถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ12 ชั่วโมงข้างหน้า 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับพื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนบ้าง ดูเป็นแนวทางนะครับ ถ้าดูจากในช่วงประมาณ 18 นาฬิกานะครับจะเห็นมีกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมอยู่โซนทางด้านอีสานตอนบนนะครับ จังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬนะครับ สกลนครอุดรธานีเลยบางส่วนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมอยู่ แล้วก็ภาคเหนือนะครับ ฝั่งตะวันตกแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดตากเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ลำพูนลำปางน่านนะครับแล้วก็ ไล่ลงมาจนถึงทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับกาญจนบุรี สุพรรณบุรีนครสวรรค์ กำแพงเพชรนะครับสุโขทัยอุทัยธานีมีกลุ่มเมฆฝนนะครับ เช่นเดียวกับราชบุรีและเพชรบุรีบางส่วนนะครับ ส่วนทางด้านตอนล่างนี้ก็จะเป็นแถวฝั่งระนองนะครับแล้วก็ตรัง สตูลนะครับแล้วก็ นราธิวาสบางส่วนนะครับมีกลุ่มเมฆฝนในช่วงหัวค่ำนี้ เดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลเรดาร์สดนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงหัวค่ำนี้พื้นที่ไหนมีฝนบ้างนะครับ เรดาร์ที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่บางส่วน แล้วก็อำเภอแม่ริมบางส่วนนะครับอำเภอพร้าวเชียงใหม่บางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายนะครับอำเภอวังเหนือลำปาง อำเภองาวลำปางนะครับอำเภอเมืองพะเยาอำเภอดอกคำใต้พะเยานะครับอำเภอ2จังหวัดแพร่ อำเภอแม่เมาะลำปางนะครับอำเภอเมืองลำปางอำเภอห้างฉัตรลำปางนะครับ แล้วก็อำเภอจุนพะเยาบางส่วนนะครับอำเภอเชียงคำบางส่วนนะครับภูกามยาวของพะเยาบางส่วน แล้วก็ที่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเวียงเชียงรุ้งเชียงรายบางส่วนนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับอำเภอเชียงแสนเชียงรายนะครับอำเภอแม่สายนะครับมีกลุ่มฝนบางส่วนนะครับ อำเภอสองแควน่านบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับอำเภอท่าวังผาบางส่วนมีกลุ่มฝนเช่นเดียวกับอำเภอเมืองน่านนะครับแล้วก็ อำเภอเวียงสาน่านแล้วก็บ้านหลวงบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับบ่อเกลือบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนในช่วง หัวค่ำนี้นะครับ เดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับในส่วนของเรดาร์เชียงรายนะครับ ให้ดู ฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาทางด้านตะวันออกนะครับจากตะวันตกมาตะวันออกในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ไปดูเรดาร์ที่สนามบินจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากก็มีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับอยู่ที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดนะครับอำเภอเมืองตากนะครับอำเภอบ้านตาก แล้วก็ อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ อำเภอวังเจ้า อำเภออุ้มผางนะครับมีกลุ่มฝนอำเภอคลองลานกำแพงเพชรนะครับอำเภอปางศิลาทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชรนะครับ มีกลุ่มฝนตรงนี้ลำปางห้างฉัตรมีฝนนะอำเภอเมืองลำปางนะอำเภองาวมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็อำเภอปางศิลาทองกำแพงเพชรนะครับ บ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับรอยต่อระหว่าง กาญจนบุรีกับ ตากนะครับมีกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวเราดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นิดนึงนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ กำลังเคลื่อนตัวนะครับในส่วนของกลุ่มฝนน่าจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมาทางด้านตะวันออกนะครับ กลุ่มฝนโซนทางด้านภาคตะวันตกนะครับซึ่งก็จะตรงกับในส่วนของกลุ่มเมฆในจุดนี้นะครับที่ มีกลุ่มฝนอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของทางด้านฝั่งอีสานนะครับเรดาร์ ไปดูเรดาร์ที่สนามบินขอนแก่นนะครับ เรดาร์ที่สนามบินขอนแก่นก่อนนะครับดูทิศทาง ของกลุ่มฝน ทางด้านตะวันตกก็คือเคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับโซนอีสานฝนก็จะไปกระจายอยู่ฝั่งด้านตอนบนนะครับถ้าดูจากกลุ่มเมฆนะครับจะมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเซกาบึงกาฬนะครับอำเภอพรเจริญอำเภอบ้านแพงนครพนมนะครับอำเภอนาทมอำเภออากาศอำนวยนะครับ แล้วก็อำเภอบ้านผืออุดรบางส่วนนะครับเช่นเดียวกับนายูงอุดรแล้วก็ปากชมจังหวัดเลยอำเภอโพนพิสัยหนองคายบางส่วนนะครับแล้วก็สว่างแดนดินสกลนครบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับ ก็ฝนเริ่มที่จะลดลงโซนอีสานนะครับถ้าดูเรดาร์สกลนครก็จะเห็นชัดเจนนะครับในบ้านดุงอุดรธานีบางส่วนนะครับโพนพิสัย แล้วก็บ้านม่วงสกลนะครับอำเภอพรเจริญบึงกาฬอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลงนะครับอำเภอบ้านแพง อำเภอท่าอุเทนนะครับ อำเภอธาตุพนมนครพนมอำเภอนาแกนะครับอำเภออากาศอำนวย อำเภอสว่างแดนดินบ้านผืออุดรนะครับนายูงแล้วก็น้ำโสมนะครับมีกลุ่มฝนนะครับที่ตกอยู่ในช่วงนี้ ก็เป็นโซนอีสานตอนบนนะครับไปดู ทางด้านภาคกลางบ้างนะครับภาคกลางก็เป็นฝั่งตะวันตกนะครับทองผาภูมิกาญจนบุรีแล้วก็ ฝั่งอุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ไปดูเรดาร์ชุมพรนะครับมีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่ที่อำเภอทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็เคียนซาสุราษฎร์ธานี ไปดูภาคใต้ตอนล่างนะครับก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเบตงยะลานะครับแล้วก็บางส่วนอยู่แถวบาเจาะนราธิวาส แล้วก็เคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูในส่วนของโมเดล 12 ชั่วโมงข้างหน้านะครับตั้งแต่ในช่วง 6 นาฬิกา 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง ตั้งแต่ 18 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับอำเภอปัวบ่อเกลืออำเภอเมืองน่านนะครับโซนนี้ แม่จริมนะครับของน่านนะครับเวียงสา อำเภอ บ้านก่อนะครับแม่จริมอำเภอปัวท่าวังผาอำเภอเมืองน่านนะครับมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกับฝั่งนี้นะครับ รอยต่อระหว่างแพร่กับน่านนะครับ แพร่กับน่านตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าเป็นอีสานยังคงเน้นอีสานตอนบนที่ติดกับสปป.ลาวนะครับติดกับเวียงจันทร์นะครับ ปากชมเลยนะครับแล้วก็ สังคมหนองคายน้ำโสมนายูงอุดรธานีโซนนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งอุดรฝั่งที่ติดกับหนองคายรวมทั้งในส่วนของบึงกาฬนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองอำเภอพรเจริญของบึงกาฬนะครับ รวมทั้งในส่วนของนครพนมนะครับศรีสงครามนะครับรอยต่อระหว่างนครพนมกับบึงกาฬโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วง หัวค่ำวันนี้นะครับ ส่วนภาคอื่นฝนเริ่มที่จะลดลงถ้าเป็น ฝั่งนี้ก็เน้นทางด้านตะวันตกนะครับ แถวแม่ฮ่องสอนแถวจังหวัดตากแล้วก็กาญจนบุรีนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับยังไม่ดึกเท่าไหร่ ไปดูช่วงประมาณ 21 นาฬิกานะครับ ฝั่งนี้ยังคงเป็นอีสานตอนบนนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับไม่ว่าจะเป็น จังหวัดบึงกาฬนะครับ นครพนมสกลนครอุดรธานีด้านบนนะครับแล้วก็หนองคายนะครับ แล้วก็เชียงดาวเชียงใหม่มีลุ้นฝนนะอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็แม่อายชัยปราการเชียงใหม่อำเภอปัวน่านแล้วก็อำเภอเมืองน่านนะครับ แม่สอดพบพระอุ้มผางของจังหวัดตากนะครับท่าสองยางด้วยนะครับแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ แล้วก็ทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ 21 นาฬิกานะครับดูเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมประมาณ 21 นาฬิกา ไปดูช่วง ประมาณเที่ยงคืนนะครับ0 นาฬิกา ฝั่งที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนก็ยังคงเป็นฝั่งตะวันตกนะครับจังหวัดตากนะครับอุ้มผางทองผาภูมินะครับ ทองผาภูมิสังขบุรีกาญจนบุรีแม่สอดนะครับแม่สอดพบพระ ท่าสองยางของจังหวัดตากอมก๋อยเชียงใหม่แม่เสรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็กำแพงเพชรบางส่วนนะครับลานสักอุทัยธานีนะครับบางส่วนนครสวรรค์บางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับแล้วก็อีสานเน้นบึงกาฬกับสกลนครแล้วก็นครพนมนะครับดึกๆนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ในช่วงนี้ นี่คือช่วงเที่ยงคืนนะไปดูช่วงประมาณเช้าตรู่ของพรุ่งนี้นะครับ2 นาฬิกา ก็ยังคงเป็นฝั่งนี้นะครับอุ้มผางพบพระแม่สอดท่าสองยางจังหวัดตากแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนอมก๋อยเชียงใหม่นะครับแล้วก็กำแพงเพชรลานสักบ้านไร่อุทัยธานีนะครับแล้วก็ ทองผาภูมิสังขบุรีของกาญจนบุรีนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงเช้า ตีสองนะครับ2 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับนี่คือในส่วนของโมเดลไปดู4 นาฬิกานะครับ ลักษณะฝนเริ่มเคลื่อนตัวจากตะวันตกมาด้านตะวันออกนะครับมาฝั่งนี้ จะเป็นในส่วนของขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอมก๋อยเชียงใหม่แม่สอดจังหวัดตากนะครับอุ้มผางจังหวัดตากแล้วก็ กำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ กาญจนบุรีราชบุรีนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ท่าสองยางนะครับแม่สอดจังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์ แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนได้นะครับตรงนี้ วันนี้ฝนเริ่มที่จะน้อยลงนะไปดูถึง6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับก็จับตาดูพรุ่งนี้กลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันตกมานะครับ จากตะวันตกจากฝั่งประเทศเมียนมาเข้ามาพรุ่งนี้ ภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับรวมทั้งภาคกลางฝั่งตะวันตกมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนหนักนะครับ ตรงนี้6 นาฬิกาทองผาภูมิสังขบุรีนะครับอุ้มผางพบพระแม่สอดท่าสองยางนะครับจังหวัดตากรวมทั้งแม่เสลียงขุนยวมแม่ฮ่องสอนมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับแม่แจ่มนะครับแล้วก็นครสวรรค์นะครับ หนองบัวนครสวรรค์อุทัยธานีมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง ของพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวดูโมเดลถึงพรุ่งนี้นิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาอัปเดตนะครับจะเห็นนะครับกลุ่มฝนเคลื่อนตัวเข้ามาอาจจะเร็วขึ้นนะครับจากฝั่งตะวันตกมาตะวันออกนี่นะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับ ฝากทุกท่านกดติดตามในส่วนของส.เกษตรวันหยุดช่องสำรองนะครับช่องหลักก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะใช้ได้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ